ถ้าเก้ามานี่อัดโลดนี่สามคูณ
อีพ่ออยู่นี่เราไปใส่เนาะ เก่ามาอัดเลยครูใดเนี่ยล่ะพระอาจารย์ อันนี้พ่อ อีพ่อเราอยู่นี่เราไปใส่นี่
เก้าศูนย์บ่ออกเก้าสามบ่ออก
อ่า
ที่มันสิออกได้ มีเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าสอง
แม่น
สามตัว
สามคู่นี่แหละ
สามคู่เน้นเน้น
อืมสิบแปดสิบเก้าประตูนี่มีสิทธิ์ออกแค่สามคู่แค่นี้
อืม
อืมเลขสิบเก้าประตูสิบเก้าคู่นี่
ปัดโท
มันสิออกได้แค่สามคู่นี้
นายโก้มันสิบ่
ค่ะ กะวิ่งล่างนี่ตีไปทั้งวิ่งเก้าแม่นบ่ค่ะ
ตี ตีเก้าเลยเลขล่าง
อืมวิ่ง
อืมแต่แต่อาจารย์ฟันให้เลยนี่เก้าสี่นี่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวนี่อืมอย่าไปเสียคักเด้อคือฟันให้คือฟันให้ซื่อๆเออเพราะว่าสิทธิ์ของมันสิออกได้หลายอีหลีนี่เก้าสี่สี่เก้า
อืม
สองตัวนี่คือตัวมันสิออกได้ตามกัน คือสามคู่สามคู่
แค่สามคู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ถือว่าเลขงามอยู่เด้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
อืมล่างนี่ล่างนี่อาจารย์ที่
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อืมอ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับ
ฟันให้วันฟันให้วิ่งล่างไปเลยเก้ากับสี่ไป
เก้ากับสี่เนาะค่ะ
อืม วิ่งล่างไปเลยบัดนี้ไผมี
แต่ แต่ที่เน้น
ไผมีคู่เด็ดๆเอาไปจับเอาไปจับโลดบัดนี้จับเก้าจับสี่ <laughs> เออให้ไปให้ไปให้วิ่งไปเลยนี่อืม <coughs> วิ่งไปโลดเก้ากับสี่นี่ล่างเด้อบนให้บนให้บนให้วิ่งไอ้ตัวเดียว บนตัวเดียว บนตัวเดียว วิ่งสองสองตัวเดียว
พระอาจารย์คือบ่เอาเหลี่ยมใหญ่ๆนะบุ
<laughs>
เอาฝนเอาให้พระอาจารย์
ใหญ่หลายมันชัด
มันจังชัด
ให้เพิ่นแนมลุยหน้าลุยหลังมันจังแม่นเด้อ
บ่ละ
ได้รับปากกาเข้าความนะ
เอาชัด ปากกาน้ำเหล้าเอาปากกาแดงบ่แล้วนี่ปากกาแดง
ปากกาเข้ามาความ
อัน
เอา
ให้พระอาจารย์เขียนให้แม่ตัวยังไง
อันแม่นอันเขียนชัดคักหลายเดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆให้เราเว้าเอฟ ซี จังเหลียวเห็น ตัวใหญ่ๆโลด
นี่ครับพระอาจารย์ครับ
ชัดคักหลายเดี๋ยว
เห็นบ่ห้าศูนย์มังหันเข่าอยู่เด้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม อาจารย์ก็เขียนอาจารย์ก็ฝัน ฝันดีเด้ฝันว่าปลาขึ้นมาเต็มวัดแหม
ปลาขึ้นเต็มวัดเลย
ปลาจั่งใดมาหลายแต่
งวดนี้ล่ะเฮาสิเอาคักๆ
ปลามันหลั่งขึ้นมาวัดสวบจุบจับจุบจับจุบจับขึ้นมาเต็มวัด
คนออกกระดาษ
ขี่หัวกันขึ้นมาเป็นคู่มาเลยแหมเป็น
ว่า
อยู่ในเดินวัดเฮานี่บ่พระอาจารย์
คู่ แม่นขึ้นมาเพี้ยอาจารย์ยืนอยู่เทิงอัน ยืนอยู่เทิงโต๊ะก็โยนอิหยังให้มันกินก็ สวบบืนทับกันมาลืมบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มขึ้นมาเทิงเนินนี่ปลาจั่ง
บ่แม่นเฮาสิได้เต็มที่ซะบ่งวดนี้
ปลาจั่งใดจั่งมาขึ้นนำโคกบาดนี้ว่าซั่นดอก
สาธุสาธุ อาจารย์ฮ้อนหลาย
จานย่างเข้าไปหั่น ย่างเข้าไป
เอาขันหาโอ้เอาโอ้ขันเอาจานบ่โอ้เออเอออ่ะ
นี่อาจารย์จับไว้
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
แม่นแม่นจ้ะ
อะไรก็ช่างอยู่ที่ใจ
อาจารย์จับไว้นี่คือเลข หลักร้อยหลักร้อยเพิ่นสิมีตัวนี้เนาะ
โอ้งวดก่อนพระอาจารย์ว่าหลักร้อยเก้ากับสี่มาอีหลีเนาะค่ะเก้า
เดี๋ยว มามา
แม่นหลัก
คันไผมีตัวดีๆเด็ดๆเอาจับเลย
มีครูมาแล้วเอาหลักร้อยไปใส่เลยเนาะค่ะ
หลักร้อยเด้อนี่เด้อ นี่หลักร้อยนี่ หลักร้อยนี่ มาแน่นอนเด้อ สามศูนย์แปดนี่
สามศูนย์แปดเนาะค่ะ
อืมสามศูนย์แปดนี่ <coughs> คือเลขที่อาจารย์ จับไว้ โตบนเลขบนสิมานี่ มันสิมา อันนี้คือตัวประกอบมันซื่อๆดอกแต่ตัว ฟันเน้นๆนี่สิ นี่มันมันมันเป็นแบบนี้
โอ้ย
<coughs> มันเป็นแบบนี้
สาธุ
กับ
ตัวเน้นๆพะนะเจ๊
กับอัน นี่ นี่
อันนี้บนแม่นบ่ค่ะ
บนเด้นี่ ตัวมัน ตัวอาจารย์ฟันชุดเดียวนี่คือตัวนี้ คือตัวนี้
ค่ะ
นี่เอาหลักร้อยใส่เลยนี่
ตอนนี้เอาหลักร้อยไปใส่
<coughs> แม่นสีวงกลมให้เลย
ก็จะเป็นสามหนึ่งสอง
แม่นแม่นนี่เนี่ย
ศูนย์หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเนาะค่ะ
อืมอืม
หรือว่าจะเป็นสามสี่แปดศูนย์
อืม
สี่แปดแปดสี่แปดก็คือให้เอาหลักร้อยไปใส่
แม่นแม่นอันนี้คือคือ ตัวเจ๋งที่สุดนี่
ค่ะ
อันนี้คือตัวตัวที่ตามนี่มาถ้านี่ถ้าหนึ่งสองบอกนี่อาจจะเข้า ห้าแปดสี่แปด
ครับ
<coughs>
และพาวิ่งบนเลยค่ะพระอาจารย์
วิ่งบน
ค่ะ
วิ่งสอง
วิ่งบนนี่วิ่งสองแล้วค่ะ
อืม วิ่งสองกับหนึ่ง เขียนไปโหลดสองตัวแต่ เออเอาวิ่งวิ่งสองกับหนึ่งไปเลย
วิ่งบนสองกับหนึ่งเนาะค่ะ
อืม วิ่งบน สองกับหนึ่ง นี่ละตัวเทพเจ้าใหญ่ อืม <coughs> ศูนย์หนึ่งสอง แปด หนึ่งสองนี่นี่อันแล้วนี่ เขียนออกไปแบบนี้ <laughs> พระเจ้าบ่ขายแล้ว
อืม
สามหนึ่งสอง
มันก็เขียนได้สามศูนย์ สองหน้าแล้ว เอาคนเขียน เขียนไหม ลอกเอา เขียนสองหน้าแล้วเขียนได้สามศูนย์
นี่เน้น เน้นเลยนี่แปดกับ
เป็นเลขหลักร้อยไง
อืมหลักร้อยแล้วแต่ว่าจะว่าจะขีดอย่างนี้
ศูนย์นี่เน้นเลย
จุดเอา จุดเอา
นี่ปากกา
เออ
จังได๋ก็ออก ออกแน่นอน เพราะว่า
นี่เลย
เสี่ยงมื้อคืนนี่มันมัน เสี่ยงมื้อคืนนี่เห็นแบบนี้ <coughs> อืมได้แล้วก็มาเสี่ยงนะฝันว่าปลามันสวบกินเหยื่อลังเข้ามาเต็มวัดแหม ว้ายปลาจั่งใดขึ้นโคกได้บาดนี้ปลาขาวปลา หยังจั่งซี้นะสวบเหยื่อกินบึ้มบั้มบึ้มบั้มเทินกันขึ้นมาเป็นภูเป็นสันขึ้นมาเลยแหม เราก็หยิบได้หยังก็โยนให้มันกินโยนให้มันกินก็เต้นใส่บึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม <coughs> นี่ล่ะนี่ ให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้โลดนี่ นี่ วิ่งสองกับหนึ่ง บน วิ่งสองกับหนึ่งบน <coughs> ฟันให้เลยหนึ่งสอง
โอ้หนึ่งสองงามเนาะ
อืม <coughs>
เลขน้องกับอ้าย
เลขพี่น้อง
แม่น
เลขมันมีแค่นี้สามคูณ
ที่จะมาแม่นบ่พระอาจารย์
แมนแมนเลขบนนี่นี่บนนี่
เลขบนที่จะมามีอั่น
อันนี้จับคู่ให้แล้วนี่
ห้าแปด
จับสามตัวให้แล้ว
จับสามตัวให้พร้อมอย่างดี
อืม
พระอาจารย์เขียนล่างใส่น้ำกันให้นะค่ะ
เขียนคำว่าลางเนาะ
เลขล่าง
ค่ะเลขล่างให้น้ำนะเพราะว่า
อืมเลขล่างว่า
เอฟ ซี เพิ่นจะได้เห็นน้ำ
<coughs> เลขล่าง เลขล่าง เลขล่างวิ่ง เป็นถือว่าเราวิ่ง
คือจ้า
วิ่ง เก้ากับสี่นี่
ค่ะ
อืม เก้ากับสี่ นั่นล่ะตามนั้นน่ะใช่ล่ะ
นี่ค่ะ
เออนั่นล่ะมีมีได้แค่นั้น เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสี่
ได้สามคู่เนาะค่ะ
ได้สามคู่
ค่ะ
มันวิ่งวิ่งรถ วิ่งนี่ให้หนักไปที่สี่รถนี่ นี่วงเล็บให้พร้อมเลยนี่ เน้นสี่ไปเลยนี่ เน้นสี่ไปเลย
อ๋อบนเน้นสี่เนาะค่ะ
อืมเน้นสี่ไปเลย อืม
ล่าง
ล่าง
เน้นสี่
อืม เว้นที่อาจารย์ไปเขียนไว้หลังถาด ตัวใหญ่ๆขาวๆนั่น
เห็น
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
งวดออกหาเก้า เอฟ ซี ก็ถือกน้ำลาย
เออ อืมนั่นแหละอาจารย์เขียนไว้แล้วหา YouTube เพิ่น ถ่ายทำอ้อมมาเห็น เอฟ ซี เห็นตัวขาวๆใหญ่ๆก็สิได้พากันเอาไปเสี่ยงโชคว่าซั่น
อืม งวดนี้ได้เขียนอีกไปอาจารย์
บ่ทันเขียน <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะเอาส่ำนี้ล่ะอืม ออกอีหลีเดะนี่
ออกอีหลีได้ว่าสั่นพระอาจารย์ว่า
<coughs> อืม
ชัดเจนมากฝันกับฝันดีเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
พระอาจารย์เสี่ยงแล้วฝันนิมิตฝันดี
อืม ฝันฝันฝันดีขนาด
ปลาบืนขึ้นมาเลยติค่ะ
เออมันเป็น คือจั่งคลื่นทะเลนี่แหมขาวเป็นคลื่นมาเลย พันกันขึ้นมามันว่ามันน้ำบ่แม่นมันเป็นปลามันสวบเหยื่อ มันกินเหยื่อนะมัน โดดทับกันเป็นสันเป็นสันมาเลยว่านี่ป๊าดปลาขาวจั่งใดมาหลายแท้
เห็นไหมคะอาจารย์นะคะ
ก็เลยคิดว่า
ขึ้นวัดหนองมัก
สวยเนาะค่ะ
เลข
งาม
สามตัวก็เน้นศูนย์หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเนาะค่ะ
อืม <coughs> หลักร้อยเด้อหลักร้อย หลักร้อยนี่มีมีแน่นอนเด้นี่สามศูนย์แปด
ค่ะ
นี่เอาใส่รถ นำนำสำนักใดดังๆหรือเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นแม่นๆเพิ่นบ่พลาด
จัด แม่นจัดคู่สองตัวมาแม่นๆนี่เอานี่ใส่รถนี่
อืม
หลักร้อยนี่
งวดก่อนพระอาจารย์ว่าเก้ากับสี่มาแน่เก้ากับ
มันมันมักจะออกตลอดเลย
เก้ากับสาม
อืมบ่ค่อยผิด
บ่ค่ะหลักร้อย
หลักร้อยของพระอาจารย์เข่าเด้บางหันเข่าเลขเก้าเข่า
งวดก่อนนี่นะ อ๋อ เก้า
อืม
เก้า
กับสี่แต่ว่าเข้าเก้า
อืม มันฮ้อนมันก็ตังโทรศัพท์
นี่แหล้วไม่ออกเอา
นะครับพระอาจารย์หันมาทางนี้จักหน่อยนะครับ
เอาน้ำ
อืมอืมเออนี่ล่ะเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
เออไปหาเฮ็ดไว้โลดอืมได้เงินได้ทองได้กลับบ้านกลับช่อง
ครับ
<laughs> เอออยู่ไกลหรือใกล้ก็ได้เฮ็ดเอาลางห่ามันแม่นก็ว่ามันแม่นนั่นล่ะ
ครับ
อาจารย์เสี่ยงมาตั้งแต่มื้อเลขออกพู้นเดะนี่
ครับ
ที่แรกว่าสิบ่บอกเดะ
ค่ะ
บอกไปเกิดย้านมันบ่ออกก็สิตั๋วเพิ่นอีกเนาะย้านย้านเพิ่นบ่ถูกแต่ว่าหั้นสิบ่บอกมันก็คือจั่งฝันดีแท้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> อืม
คันบ่บอกคือจั่งฝันดีแท้เนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม เลขเป็นร้อยคู่เด้นี่เหลือส่ำนี้เด้นี่
อืมอันนี้คือเลขความฝันบอกค่ะพระ
ครับ
เลข
อาจารย์
จับความฝัน
อืม
เอาไปเสี่ยง
ค่ะ
อ๋อครับ
อืมเอาไปเสี่ยง
อืม ครับ ก็เป็นภูมิ ภูมิอยู่วัดนี่แม่นบ่ครับ เป็นผู้มาให้พระอาจารย์
อธิษฐานอธิษฐานเลขปู่เวสเด้นี่เลขปู่เวสสุวรรณเด้นี่
ครับอ๋อ
เพื่ออธิษฐานให้เพิ่นช่วยให้เพิ่นให้มันแม่นอีหลีให้ผู้ข้าฝันดีๆแหน่เด้อสิได้บอก เอฟ ซี ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ครับ
<coughs> ก็คิดว่าได้เงินแล้วบาดนี้ว่าซั่นดอกคิดยิ้มอยู่ผู้เดียวโอ้อั่นอั่น YouTube เพิ่นบ่มาผู้ข้าสิทื่นเอาตัวละล้านเด้อว่า <laughs> สิ
ครับ
อืม
ใส่ผู้เดียวก็
ค่ะ
ตัวละล้านเด้อว่า
มาคือเก่าล่ะค่ะพระอาจารย์
ยังมาหน่อยตอนนี้
ค่ะ
ซุมนึกคันแม่นนั่นแม่นเต็มวัดยังว่า
อืม เออนี่ล่ะนี่ล่ะเขียนเอาโลด <coughs> งวดว่างหั้นเพิ่นได้เป็นล้านเพิ่นบ่ทันได้พากันมาอยู่
ค่ะ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นก็มาดอก
เดี๋ยวก็มานะคะ
อ๋องวดว่างหั้นเพิ่นได้เป็นล้านเลยแม่นบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
เพิ่นเพิ่
ครับ
โอ๊ยเป็นล้าน
นรับเงินยังบ่หมดอยู่ค่ะเพิ่นคิดไล่ไล่เก็บเงินอยู่
อา
อืม นะครับกำลัง
อืมได้เงินแล้วเพิ่นก็มาดอก
ท่า ท่าเจ้ามืออยู่นะครับเนาะ
อืม
ล้านแตกล้านแตกงวด
<chuckles>
เออนี่ล่ะนี่เอา
ที่ผ่านมา
ครับ
เอา
ค่ะ
<coughs>
ค่ะก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์
อืมๆให้มัน
ครับ
นะคะ
หมานเบิดซุผู้ซุคนทั้ง เอฟ ซี ทั้ง
ครับ
เอ่อ
เพิ่นแอดมินหมดเด้
ทั้งแอดมินเบิดซุผู้ซุคนเด้อไผเห็นไผเบิ่งก็ให้หมานซุคนเด้อนี่ปากกา
ครับ
สาธุ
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 ไปค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์ที่
เจ๊หมอน
วัดป่าหนองหมัดนะคะ
เจ๊หมอนก็
โอ้เดี๋ยวนี้เราก็เป็นหน้าแล้วแล้วเจ้
โอ้ยเราเป็นเจแล้วเด้เจหมอนเด้
ค่ะขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านที่การติดตามและรับชมเนาะค่ะ
เขาไปฟังจากเจหมอนพี่น้อง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เลขพระอาจารย์กับเขา